แต่พอดีเมื่อวานนี้ที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูนะฮะบริเวณชุมชนชาวตลาดสมเด็จเจ้าพระยานะครับนะฮะมีงานเทกระจาดหรือว่าทิ้งกระจาดประจำปีนะครับแล้วก็ ในช่วงก่อนหน้านั้นก็ได้คุณแม่เคยเล่าให้ฟังถึงบรรยากาศในสมัยก่อนหลายๆปีก่อนนะฮะที่ได้มีโอกาสมาช่วยงานอากงท่านเทพเจ้ากวนอูและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆองค์ที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูบริเวณชุมชนชาวตลาดสมเด็จเจ้าพระยาคลองสานนะครับและคุณแม่ก็เล่าให้ฟังถึงบรรยากาศสมัยก่อนนะครับได้เจอเพื่อนๆคุณตาเพื่อนๆคุณพ่อคุณแม่คุณน้าๆนะครับแล้วก็ท่านลูกศิษย์นะครับ ขององค์อากงท่านเทพเจ้ากวนอูและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์นะฮะมาช่วยงานที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูในเทศกาลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นงาน ทิ้งกระจาดหรือเทกระจาดนะครับงานประจำปีนะครับงานไหว้ท่านอากงนะครับและงานแห่ท่านเทพเจ้ากวนอูนะครับแล้วก็งานบูรณะและปิดทอง งานบูรณะศาลเจ้าพ่อกวนอูและปิดทององค์อากงนะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์นะฮะท่านเทพเจ้าทุกๆพระองค์ที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูด้วยนะครับ ในช่วงที่ผ่านมานะครับแล้วก็มีงานแห่ท่านเทพเจ้าในปี 2536 ด้วยนะครับ 37 38 ด้วยนะครับ 39 ด้วยนะครับยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับแล้วก็มีท่านลูกศิษย์นะครับแล้วประชาชนนะครับมาร่วมงานใน ที่ทางศาลนะครับเป็นจำนวนมากเลยนะครับเห็นพิธีต่างๆนะครับพอดีในช่วงก่อนหน้านั้นผมเพิ่ง ได้รับเทปนะครับ บันทึกนะฮะในงานประจำปีตั้งแต่ปี 2536 นะครับโหตื่นเต้นมากๆเลยนะครับแล้วบรรยากาศนะครับแล้วผมกราบขออนุญาตนำลงทาง YouTube Channel ด้วยนะครับและทาง เว็บไซต์ของผมด้วยนะครับแล้วเห็นถึงบรรยากาศที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับในช่วงก่อนหน้านะครับแล้วก็ ก่อนหน้าปี 2536 นะฮะก็มีงานแห่ท่านเทพเจ้าด้วยนะครับแล้วก็มีงานลุยไฟด้วยนะครับพิธีลุยไฟด้วยนะครับแล้วก็เคยได้รับความรู้จากอากูสีนะครับนายจักเสียแซ่เฮงนะครับซึ่งท่านเป็นพี่ชายบุญธรรมของคุณแม่นะครับและท่านได้รับมอบหมายหน้าที่สำคัญเลยนะครับในการลงอักขระการออกผ้ายันนะครับแล้วก็มีตำนานต่างๆมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตำนาน ผ้ายันอากงท่านเทพเจ้ากวนอูและท่านเทพเจ้าไฉสิงเอียะนะครับและผ้ายันต่างๆนะครับและตำนานผ้ายันลุยไฟนะครับหรือว่าโคโตฮูนะครับที่โอ้สุดยอดมากๆเลยนะครับแล้วก็ท่านลูกศิษย์นะครับมากมายนะครับได้รับประสบการณ์จากผ้ายันต่างๆนะครับแล้วก็วัตถุมงคลนะฮะของทางศาลเจ้าพ่อกวนอูนะฮะบริเวณชุมชนชาวตลาดสมเด็จเจ้าพระยานะครับโอ้ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะครับและเป็นของ หวงแหนของลูกศิษย์นะครับและผมว่าตอนนี้นะฮะ วัตถุมงคลขององค์อากงนะครับไม่ว่าจะเป็นผ้ายันนะครับไม่ว่าจะเป็นพระบูชานะครับและ เหรียญนะครับน่าจะตกทอดให้กับรุ่นคุณตาคุณปู่สู่รุ่นคุณพ่อรุ่นคุณลูกนะครับแล้วก็สืบทอดให้กับลูกหลานต่อไปนะครับเป็นของที่ทรงคุณค่าทางจิตใจมากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะครับเป็นประสบการณ์ส่วนบุคคลนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ อาจจะ ต้องใช้วิจารณญาณนิดนึงนะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วจะ เคยเห็นถึงประสบการณ์ต่างๆหรือแม้แต่ผ้ายันที่ผมเคยได้รับมอบจาก ในยุคของอาจารย์เก่งแปะนะครับซึ่งท่านมีองค์ประทับขององค์อากงท่านเทพเจ้ากวนอูที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูบริเวณชุมชนชาวตลาดสมเด็จเจ้าพระยาคลองสานในช่วงหลายสิบปีก่อนนะครับเป็นผ้ายันผ้าผืนเล็กๆนะครับที่ผมถ้ามีโอกาสก็จะต้องพกนะฮะขออนุญาตเชิญอากงให้ช่วยคุ้มครองนะครับแล้วก็เวลาเราทุกข์ใจเราก็จะขอให้อากงช่วยปอห่อนะครับแล้วก็จะผ่านเรื่องต่างๆได้มีประสบการณ์มากมายเลยนะครับก็เลยถ้ามีโอกาสก็เลยขออนุญาตนะฮะในช่วงก่อนหน้าก็ขอให้กูศรีท่านช่วยเขียนต้นแบบพยัน อากงท่านเทพเจ้ากวนอูและท่านเทพเจ้าไฉสิงเอียะย้อนยุคให้นะครับเป็นต้นแบบนะครับแล้วก็มาจัดสร้างเป็นแบบย้อนยุคนะครับของทางศาลเจ้าพ่อกวนอูบริเวณชุมชนชาวตลาดสมเด็จเจ้าพระยาคลองสานในช่วงก่อนหน้านะครับรวมถึงผ้ายันโคโตฮูนะฮะเป็นผ้ายันลุยไฟนะครับที่ผมว่าหายากมากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นของที่ท่านลูกศิษย์ หวงแหนมากๆเลยนะครับเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งนะฮะแล้วก็มีงานแห่ท่านเทพเจ้ายิ่งใหญ่มากๆเลยนะฮะมีประชาชนมาร่วมงานเป็นจำนวนมากเลยนะครับก็นะครับอยากจะกราบขอเป็นสะพานบุญกราบเรียนเชิญท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับเดินทางมากราบขอพรองค์อากงและท่านเทพเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูบริเวณชุมชนชาวตลาดสมเด็จเจ้าพระยาคลองสานนะครับเดินทางสะดวกมากๆเลยนะครับ